ตำหุ่ง เรียกว่าถือหมู่บ้านเนี่ย โอ้ยใช่หลายไปบ่ล่ะ เพิ่นสิขาดทุน ท่านได้เว้าขอกันอยู่เลขบ่ถือ ใบลาออกกันให้เพิ่นสีออกก่อนละ ให้เพิ่นเอาออกก่อนละเขียนใบลาออกไปหมู่บ้านนี่ นี่มันคือเป็นจังซี่ <laughs> อ๋อซิมกันนะ แอดมินแอดแอดมินซิมกันนะแอดมินเพจ
เข้ากันแล้วบ่
เป็นไง
มันคือจางแท้
ฮะ โอ้ผมลืมใส่น้ำปลาโอ้ยตาย เรียกบ่ถือหมู่บ้านท่านได้เว้าเข้ากันอยู่มื้อเนี่ย เว้าก็บ่ถือกัน เว้าอีหยังก็บ่ถือกัน
สุดยอดครับ
มันแซ่บบ่เหนียวว่ากันนะเอาอีกกันนะเจ้าเจ้า
นักป้องกันทำได้ทุกอย่าง
โอ้ย โอ้ เอาสดอีกจังหน่อยพี่น้อง
เอาพอละ
พอแล้วบ่ปล่อยมันจบแนวมันจบแนว
เออมันจบบ่เอาเอา
ตะกี้ได้เมียแม่ค้าพี่น้องก็เลยตำเป็นตำบักหุ่งนะ
เมียคนไหน
<laughs> ตะกี้ได้เมียแม่ค้าก็เลยตำเป็นตำบักหุ่งนะ จักแซ่บบ่แซ่บเด้อบัดทีนี้
แม่เบนบ่
ฮะ
แม่เบน ว่าแม่น
ไม่เบียนบ่แม่นแม่ค้าเพิ่นเป็นแม่ค้าขายกางเกง
บ่ตัดเด้อนี่คลิปนี้บ่ตัดเด้อ
เออตัดบ่ตัดเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอก
โอ้มันหูอยู่แม่นบ่
เออ
เคยไปสังกันเหรอวะ <laughs> เคยไปตบกันแล้ว
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วตำบักหุ่ง
โอเคครับ
สูตรเด็ด